ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยแนะแนวทางการปฏิบัติกรรมฐานเพื่อละสักกายทิฏฐิจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรดีครับ การละสักกายทิฏฐิคือการเห็นว่ากายนี้หรือขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรานี่สักกายทิฏฐิวิธีการทำอะไรสมถะวิปัสสนา ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงศีลสมาธิปัญญาขยับขึ้นไปนิดนึงมรรคมีองค์8 ข้อสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ8องค์เยอะเกินไปย่อเหลือ3ศีลสมาธิปัญญา ศีล5ข้อละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุรา ละเว้นได้ไหม ถ้าละเว้นได้5ข้อนี้มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการทำผิดในสิ่งเหล่านี้นี่เป็นมรรคข้อแรกและคือศีล ศีลเนี่ยเป็นการประพฤติทางกายและวาจาเพื่ออะไรเพื่อเป็นโล่ป้องกันภัยจากอกุศลทั้งหลายเป็นโล่ป้องกันภัยจากอันตรายทั้งปวงพระพุทธเจ้าบอกศีลเปรียบเหมือนโล่ป้องกันได้ทุกสิ่งป้องกันอกุศลก็ได้ป้องกันสิ่งไม่ดีก็ได้ป้องกันภัยพิบัติภัยเวรต่างๆนานาก็ได้ไม่ต้องไปเอาเครื่องรางของขลังมาป้องกันศีลเป็นโล่ป้องกันภัยที่ดีที่สุดต่อให้พยายามไปขวนขวายเครื่องรางของขลังขนาดไหนก็ตามมาป้องกันก็ป้องกันไม่ได้ศีลเท่านั้นที่รักษาเราได้ ดังนั้นทำศีลให้ได้ตัวที่สองสมาธิมีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมไม่คิดอย่างอื่นรู้อยู่กับลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้รู้อยู่แค่นี้ไม่คิดอย่างอื่นเลยจดจ่อลงที่ตรงนี้ไม่หลุดไปคิดวันหนึ่งคืนเดินยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวเองให้หมดว่าขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่เดินอยู่ก็รู้ว่ากำลังเดินก้าวขาขวารู้ก้าวขาซ้ายรู้ก้าวขาขวาพุทก้าวขาซ้ายโทเดินอยู่ในบริษัทจะเดินลุกออกไปเข้าห้องน้ำมีสติสัมปชัญญะในการลุกยืนไม่คิดกังวลถึงเรื่องอื่นในขณะที่เดินรู้อิริยาบถที่ขาว่าขากำลังก้าวขาซ้ายกำลังก้าวขาขวากำลังก้าวก้าวแล้วมันยังคิดอยู่กำหนดพุทโธติดใจไว้เลยพุทโธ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 ไม่ให้หลุดไปคิดเรื่องอื่นได้นี้เรียกว่าการทำความสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียว เพื่อดับอะไร อกุศลทั้งหลายเรียกว่าการพยาบาทเบียดเบียนคือเครื่องขวางกั้นต่อความสงบเรียกว่านิวรณ์5ตัว กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจวิจิกิจฉาถ้าอธิบายยาวแน่ไม่จบง่ายๆไปฟังย้อนหลังใน YouTube ที่อาจารย์อธิบายไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นหน้าที่เราคือทำศีลให้ดีทำสมาธิให้ตั้งมั่นแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นด้วยการพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเราไม่ได้ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนแก่เราสิ่งใดไม่เคยมีมาปัจจุบันนี้มีมาแล้วสิ่งใดไม่เคยมีมาแล้วปัจจุบันนี้ก็ได้ดับไปเรียบร้อยแล้วสิ่งใดไม่เคยมีมาก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปแสดงว่าทุกอย่างที่มีการเกิดปรากฏย่อมมีความเสื่อมปรากฏไปเป็นธรรมดาให้พิจารณาตามความเป็นจริงแบบนี้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงไม่เป็นตัวตนจริงให้เห็นอนิจจังความไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นย่อมนำมาซึ่งความทุกข์เสมอ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นย่อมเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนอยู่จริงเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวสักพักก็ดับไป เราเกิดขึ้นมาตั้งอยู่100 ปีเดี๋ยวตายไหมตายดับไปแน่นอนดังนั้นเราจะไปยึดมั่นถือมั่นว่าเรามีตัวมีตนไปเพื่ออะไรเมื่อเราพิจารณาตามความเป็นจริงทำศีลสมาธิปัญญาให้มั่นคงวันหนึ่งคืนหนึ่งทำ15 นาที20 นาทีระหว่างวันพิจารณาใคร่ครวญไปตามความเป็นจริงยอมรับไปตามความเป็นจริงไถ่ถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกทั้งหลายแล้วยอมรับตามความเป็นจริงในการใช้ชีวิตของเราให้เราได้เมื่อเราทำตัวนี้ได้ก็จะเรียกว่าสมถะวิปัสสนาสมถะคือความสงบอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่คิดอย่างอื่นสงบอยู่ตรงนี้สงบจากการพยาบาทและเบียดเบียนสงบจากอกุศลทั้งหลายเกาะไว้แค่กองกุศลอย่างเดียวแล้วเมื่อมีความสงบจนได้ปฐมฌานคือความติดอยู่ในความสุขนิ่งอยู่ในความสุขแล้วให้ออกจากสมาธิมาทำอะไรวิปัสสนาเรียกว่าการพิจารณาตามความเป็นจริงผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารอาหารใหม่อาหารเก่ามันมีความไม่เที่ยงยังไงอาหารที่เรากินเข้าไปเรามองมันมีความสวยงามแต่เมื่อกินเข้าไปเราเคี้ยวบดละเอียดคายออกมากินกลับไปได้ไหม ใครทำได้ขยงไหมลองเคี้ยวข้าวเข้าไปในปากแล้วคายออกมายืดๆตักกลับเข้าไปในปากกินใหม่ได้ไหม เริ่มอิดหนาละอาใจสะอิดสะเอียนมันจานข้าวเดียวกัน ของที่สวยงามตรงหน้าอร่อยเมื่อกี้นี้เคี้ยวเข้าไปในปากจานเดียวกันไหมจานเดียวกันไปแล้วคายออกมายังใช่จานเดิมไหม ก็ยังจานเดิมมันก็อันเมื่อกี้นี้มันไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้แปรปรวนไปไหนเลยมันแค่อะไรเปลี่ยนสภาพแปลสภาพไปตามอะไรตามความเสื่อมของมันที่ลิ้นกำลังลิ้มรสฟันกำลังบดขยี้ต่ออาหารนั้นแล้วเมื่อเรากลืนเข้าไปร่างกายก็ไปอะไรหล่อเลี้ยงไปย่อยสลายไปแตกทำลายภายในร่างกายจากอาหารใหม่ก็ไปเปลี่ยนไปเป็นอาหารเก่าไปเป็นมูดเป็นคูดไปเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นมูดถ่ายออกมาเป็นคูดเป็นขี้เป็นเยี่ยว จานเดียวกันไหม จานเดียวกันก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรใสออกมาเป็นสภาพของความเสื่อมคือกากใยอาหารที่ออกมาเป็นมูดเป็นคูดเป็นขี้เป็นเยี่ยว ทำไมเรารู้สึกพอใจกับอาหารจานนี้แต่เราไม่พอใจกับขี้เยี่ยวที่กำลังถ่ายถอนออกมาทั้งที่เป็นอันเดียวกันนี่แหละเรียกว่าความเสื่อมให้เราพิจารณาแบบนี้ว่ามันเป็นคูดเป็นมูดเป็นมูดเป็นคูดเราสกปรกทุกอย่างในโลกนี้เราว่าอันนั้นก็สกปรกอันนี้ก็สกปรกอีอาอีนาละอาใจต่อของสกปรกนี้แต่คำถามคือของสกปรกนั้นออกจากใคร ออกจากเราใครเป็นคนสร้างเหตุจากความสกปรกนั้นเราคือคนที่สกปรกที่สุดแต่เรารังเกียจต่ออะไรรังเกียจต่อของสกปรกโสโครกนี้ที่ไหลออกมาจากตัวเอง เนี่ยเรากำลังไปสกปรกกับอะไรกับของที่เรากำลังไปสร้างเหตุปัจจัยนั้นขึ้นมาเนี่ยให้พิจารณาแบบนี้เรียกว่าตัวปัญญานี้คือสมถวิปัสสนา ย่อเหลือหนึ่งคืออานาปานสติใช้อานาปานสติในการดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกแล้วเห็นสติปัฏฐานสี่ให้ได้เห็นว่ากายในกายเป็นยังไงเวทนาในเวทนาเป็นยังไงจิตในจิตเป็นยังไงธรรมในธรรมเป็นยังไงเห็นกายในกายเป็นยังไงเห็นว่ากายนี้เป็นยังไงบ้างรู้ลมหายใจเข้าออกนี้เรียกว่ากายในกายลมหายใจจัดเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายรู้ลมอย่างเดียวรู้เอาจิตกลับมาตั้งที่กายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้เอาสติกลับมาจับที่กายดูลม การก้าวขาขาเป็นกายไหมเป็นกายขาก้าวรู้ซ้ายรู้ก้าวรู้ซ้ายรู้ขยับแขนขยับขารู้อิริยาบถในการขยับนั่นเรียกว่าการดูกาย เมื่อดูกายเห็นแล้วเห็นกายเป็นยังไงเห็นเวทนามันไหมกายขยับมีความสุขหรือมีความทุกข์มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นเวทนาเกิดเมื่อเห็นเวทนาว่ามีอารมณ์เกิดจากกายการเข้าไปดูกายแล้วเห็นเวทนาเห็นมีอารมณ์ตั้งอยู่ในกายเราจะเริ่มเห็นว่ามันมีตัวผู้รู้เนี่ยเข้ามารู้อารมณ์อีกทีหนึ่ง ก็คือจิตวิญญาณเป็นตัวรู้แจ้งในอารมณ์เมื่อวิญญาณรู้แจ้งในอารมณ์ก็ผูกติดกับอารมณ์นั้นด้วยอำนาจในความเพลินจึงเรียกว่าจิตจิตผูกติดแล้วเมื่อผูกติดแล้วเราเห็นว่าจิตเนี่ยมันรับรู้อารมณ์ในขณะนี้เรารู้ได้ว่าเป็นอารมณ์อยู่สักพักหนึ่งอารมณ์ดับไปจิตก็ดับตามอารมณ์นั้นไป เห็นไหมว่ามันมีการเกิดดับมันเกิดอารมณ์เกิดจิตเข้าไปรับรู้อารมณ์ดับจิตดับอารมณ์หนึ่งเกิดมาจิตเข้าไปตั้งอารมณ์หนึ่งดับไปจิตก็ดับไปอีกจิตจึงเกิดดับตลอดวันตลอดคืนไม่เคยหยุดเกิดหยุดดับเลยตามอะไรตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันของเราโกรธจิตไปรู้โกรธโกรธดับจิตก็ดับความสุขเกิดจิตไปรู้เกิดความสุขสุขตั้งอยู่รับรู้สุขต่อไปสุขดับดับไปตามสุข แล้วอารมณ์เราแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวันไหมทั้งวันเลยคิดหนึ่งเรื่องหนึ่งดับไปคิดเรื่องหนึ่งดับไปทันไหม ไม่เคยทันเลยเพราะจิตเกิดดับไวดุจกระพริบตาตามไม่ทัน ดังนั้นหน้าที่เราเห็นอย่างนี้ไหมถ้าเห็นการเกิดดับของจิตได้เรียกว่าจิตตานุปัสสนา แล้วพิจารณาว่าจิตนี่มันไม่เที่ยงเนาะมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามการไปพิจารณาดูกายแล้วเห็นอารมณ์เราเห็นอย่างนี้ชัดๆซ้ำๆพิจารณาว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันมีความเสื่อมสลายแตกทำลายเฮ้ยจิตไม่ใช่เรานี่หว่าจิตไม่มีตัวตนจริงนี่หว่ามันอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ดับไปเกิดมาใหม่ตั้งอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ดับไปเราเริ่มพิจารณาเห็นว่ามันไม่มีตัวตนจริงเมื่อเราเห็นตามนี้ได้เราจะเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่เราเนโสหามัสสมินั่นไม่ใช่เป็นตัวตนของเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่เป็นตัวตนจริงของเราถ้าเราเห็นแบบนี้ได้นั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ เราสามารถละสักกายทิฏฐิได้ได้ความเป็นโสดาปัตติมรรคเพราะละสังโยชน์ข้อแรกได้ สังโยชน์เบื้องต่ำสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสใครละได้ก็เป็นโสดาบัน เบื้องต้นโอลัมปิยสังโยชน์3ข้อแรกโสดาบันกับสกทาคามีละได้แต่สกทาคามีเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงคือราคะโทสะโมหะเบาบาง อย่างนี้นะนี่คือวิธีการละ